สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋า cross body ฝาเต็มปลากระเบนขัดเรียบมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีดีไซน์สวยมาก ผลิตจากปลากระเบนตัวใหญ่มีเม็ดไข่มุกที่ใหญ่ ผลิตจากปลากระเบนตัวใหญ่หายากและสายพันธุ์ที่มีเม็ดไข่มุกที่ใหญ่ ขอเน้นขอย้ำเรื่องของวัตถุดิบเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็เป็นงานปลากระเบนขัดเรียบ ซึ่งเป็นงานที่ผลิตยากในบรรดากระเป๋าหนังปลากระเบนผลิตยากที่สุด แต่ตัวนี้เป็นกระเบนขัดเรียบยากยิ่งกว่าใช้ระยะเวลาในการผลิตนานยิ่งกว่างานปลากระเบนปกตินะคะ แล้วก็มีค่าแรงที่สูงแต่ราคาจากน้องเอ๋ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน คุ้มค่าแบบที่หาไม่ได้จากที่ไหนอย่างแน่นอน ราคาจากน้องเอ๋ถือว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยอย่างแน่นอน และวัตถุดิบที่น้องเอ๋ใส่ให้เมื่อเทียบกับกระเป๋าแบบนี้ วัตถุดิบแบบนี้ไม่มีที่ไหน ราคาแบบนี้ไม่มีที่ไหนนะคะ พี่ๆขาน้องเอ๋มีแค่สีเดียวสำหรับตัวนี้จะเป็นงานฝาเต็มนะคะ ไซส์กว้าง 9 นิ้วเราใช้ปลากระเบนตัวใหญ่ๆ 1 ตัว ขอย้ำนะคะ เป็นตัวใหญ่ 1 ตัวเต็มๆไซส์ 9 นิ้วสายพันธุ์ที่เราคัดมาให้ก็เป็นสายพันธุ์พิเศษที่มีเม็ดไข่มุกที่ใหญ่โดดเด่นมากๆ ราคาทั่วๆไปพี่ๆขาแบบนี้ให้พี่ๆเปิดดูราคาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ในประเทศไทยอยู่ในเว็บไซต์หรืออยู่ที่ต่างประเทศ หลักหมื่น สินค้าที่น้องเอ๋นำมาให้กับพี่ๆพี่เปิดเช็คราคาดูได้เลย แค่ปลากระเบน ตัวเล็กๆ เป็นงานขัดเรียบ เป็นงานขัดเรียบเป็นกระเป๋าตังค์ในเว็บไซต์ก็ 2,000 กว่าบาท แค่ใบเล็กนะคะ ให้เช็คราคาได้เลย ของน้องเอ๋นะปลาตัวใหญ่ไซส์ 9 นิ้วเป็นงานขัดเรียบจัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ 2,590 บาท ตัวฝาเต็มเป็นรุ่นที่เข้ามาใหม่ น้องเอ๋มีไม่มาก จะให้พี่ๆรับชมใกล้ๆ ดีไซน์สวยเรียบหรู เวลาใช้งานออกมาก็คือดูดีมาก ไม่ว่าเราจะใส่กับเสื้อผ้าแบบไหนสีไหน คือตัวนี้นะคะใช้ได้ทุกวันดูเรียบหรูเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกแบบ 2,590 บาท เท่านั้นเชิญพี่ๆรับชมใกล้ๆนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แคปภาพแล้วทักแชทมาเลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลย เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆใบ ให้ดูหลายๆใบก่อนแล้วจะเปิดด้านในให้ดูนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ดูนะแต่ละใบโอ้โห เม็ดใหญ่มาก สวย เงา แวววาวสะดุดตามาก พี่ๆขาปลากระเบนตัวใหญ่ สายพันธุ์ที่เราเลือกก็เป็นสายพันธุ์ที่มีเม็ดไข่มุกใหญ่ เป็นงานขัดเรียบ ซึ่งงานขัดเรียบเนี่ยใช้เวลานาน แล้วก็จะมีความสวยเงางาม ที่เห็นสวยและเงางามนี่คือฝีมือล้วนๆนะคะ ระยะเวลาล้วนๆ โดดเด่นมากๆนะคะ พี่ๆขาอ่ะให้ดูใบต่อไปนะ สวยทุกใบ งานกระเบนขัดเรียบเนี่ยเป็นงานที่ต้องนำหนังไปย้อมก่อน พอย้อมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำมาขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 5สมัยนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนะคะก็มีการขัดด้วยเครื่อง แต่ไม่ใช่ทุกโรงที่มี ใครไม่มีเครื่องก็ต้องใช้มือทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 5 รอบ ถ้ามีปลากระเบน 10 ตัว ต้องมีเสียหายอย่างน้อยตัว 2 ตัว ทีนี้การลงน้ำหนักของแต่ละใบแต่ละใบ ไม่มีออกมาเท่ากันสักใบนะคะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความงามตามธรรมชาติจะต้องออกมาไม่เหมือนกันเลย ถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่คือปลอมทันทีนะคะพี่ๆค่ะ แต่ละใบสวยมาก ทีนี้เวลาเราลงน้ำหนักหรือแม้แต่พื้นเดิมที่ตัวใหญ่อยู่แล้ว แต่ความใหญ่ของแต่ละใบก็ยังแตกต่างกันอยู่ดี ทีเนี้ยมันก็จะมีความแตกต่างเรื่องของความหนาของชั้นผิวหนังการซึมลึกของสีในแต่ละใบจึงไม่เหมือนกันทำให้มีความเข้มและความอ่อนที่แตกต่างกัน เห็นไหมคะ ใบที่น้องเอ๋ถือใบบนกับใบล่างความเข้มความอ่อนแตกต่างกันถามว่าแบบไหนสวยสวยทั้งคู่ แล้วน้องเอ๋ก็หยิบมาให้พี่ๆชมเนี่ยทุกใบที่น้องเอ๋มี เพื่อให้พี่ๆเห็นว่าทุกใบเนี่ยเขามีความสวยงามที่แตกต่างกันนะ แล้วพี่ๆชอบแบบไหนก็ขอให้บอกพี่ๆจะได้ใบที่สวยถูกใจไปไว้ใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะพี่ๆขาดู โอ้โห เม็ดสวยใหญ่มาก พี่ๆดูใกล้ๆนี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลย เม็ดใหญ่เม็ดสวยนะคะ จะหาในราคานี้หาไม่ได้จริงๆค่ะปลากระเบนไซส์9 นิ้วปลาตัวใหญ่เม็ดใหญ่แล้วเป็นงานกระเบนขัดเรียบ ซึ่งเป็นงานที่มีต้นทุนในการผลิตที่สูงนะคะระยะเวลาในการรอคอยที่นาน รับรองว่าพี่ๆได้ไปจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ โอ้โห พี่ๆขาสวยทุกใบ มีสีดำอย่างเดียว ซึ่งสีนี้จะเป็นสีที่พี่ๆสามารถใช้งานได้ทุกวัน เข้าได้กับเสื้อผ้าทุกแบบทุกชุดนะคะ สวยเรียบหรูดูดีนะคะ โดดเด่นไม่เหมือนใครและหรูหราอลังการหรูหราอลังการเพราะว่าปกติแล้วสินค้าพวกนี้ขึ้นห้างนะคะ ถ้าเป็นงานกระเบนขัดเรียบและถ้าเป็นปลาไซส์นี้นะ ขอย้ำนะคะปลาไซส์นี้หลักหมื่นขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ พี่ๆสามารถเช็คราคา นะคะ ในเว็บไซต์ในต่างประเทศหรือบนห้างนะคะ เช็คได้เลย น้องเอ๋เปิดให้ดูลำตัวลำตัวผลิตจากหนังวัวแท้นะคะซับในเป็นหนังวัวแท้ ซึ่งปกติแล้วรุ่นนี้ใส่กระเป๋ายาวไม่ได้นะคะ ต้องใส่กระเป๋าสตางค์เล็ก ใส่กระเป๋าสตางค์เล็กใส่มือถือนะคะ เหมาะที่จะใช้งานแบบเบาๆ เครื่องสำอางกุญแจรถกุญแจบ้านนะคะพี่ๆค่ะ ปกติแล้วปลากระเบนเนี่ยไม่ค่อยมีใครใส่ซับในหนังวัวให้นะคะ เพราะว่าต้นทุนในการผลิตมันสูง แต่สำหรับรุ่นเนี้ยซับในเป็นหนังวัวด้วย ด้านนอกเป็นปลากระเบนตัวใหญ่ด้วยนะคะเป็นงานขัดเรียบด้วย จะหางานแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ในราคา 2,590 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ